สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้ง กับรายการวิโรจน์ส่องพระ นะครับซึ่งเป็นรายการนะครับแนะนำให้เพื่อนๆได้มีความรู้และความเข้าใจในเทคนิคการดูพระแบบง่ายๆสไตล์ วิโรจน์พรหมบัญชรนะครับ เทคนิคการดูพระพิมพ์นี้วันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้และเข้าใจกับพระที่บอกว่า มีจำนวนน้อย เราจะมีโอกาสไหม กับพระแบบนี้นะครับวันนี้เก็บเกี่ยวความรู้แบบนี้เพื่อเป็นโอกาสสามารถต่อยอดกับท่าน บางทีใครจะไปรู้บ้างว่าท่าน นะฮะ จะมีโอกาสได้ครอบครองพระแบบนี้นะครับเผื่อบางวันหน้าวันหลังท่านไปที่บ้านเก่าเสาโยพบเจอที่ไหนท่านยังสามารถเก็บเกี่ยวและเอา วิดีโอนี้ไปปรับใช้กับเทคนิคการดูพระหลวงพ่อพรหม นะครับสำหรับ หลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแควันนี้เราจะมาเรียนรู้กับ เตารีดระฆังหลังยันนะครับซึ่งพิมพ์นี้มีด้วยกันสองเนื้อด้วยกันนะครับสำหรับเนื้อทองระฆังและเนื้อตะกั่ว นะครับมีเนื้อตะกั่วนะครับกระไหลทองนะครับซึ่งเนื้อตะกั่วกระไหลทองนั้นจะมีการปั๊มตัดขาดนะครับโดยมีการปั๊มตัดขาดนะครับวางแม่แบบพิมพ์ไว้นะครับมีวางแม่แบบพิมพ์ด้านหลังไว้ และปั๊มนะครับตัดขาดนะครับตัดขาดออกมานะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองระฆังนั้นไม่สามารถที่จะปั๊มตัดขาดได้นะครับไม่สามารถปั๊มตัดขาดได้เพราะเนื่องจากโลหะนะฮะเนื้อระฆังนะฮะ สำริดแบบนี้ ซึ่งมีโลหะที่ค่อนข้างแข็งไม่สามารถตัดขาดปั๊มได้ในโดยทีเดียวนะครับจึงมีการนะครับปั๊ม นะครับปั๊มเสร็จแล้วมีขอบขอบปีกต่างๆเหล่านี้มีการขอบปีกนะฮะมีปีกขอบก็ได้มีการเก็บเลื่อยนะครับมีการเลื่อยเลื่อยพระออกมานะครับเข้าตามรูปแบบรูปพิมพ์นะครับเข้าตามรูปแบบรูปพิมพ์แล้วก็เก็บแต่งตะไบ การเก็บแต่งตะไบนี้ถ้าสังเกตเพื่อนๆสังเกตได้นะครับถ้าเพื่อนๆได้เคยผ่านมาในการดูใน ใน อี พี ต่างๆของ อี พี ของรายการวิโรจน์นั้นที่มีสมเด็จหลังยันสิบนะฮะก็จะมีการแนะนำบอกว่าพระแบบนี้ถ้าท่านเห็นโอกาสว่าทำไมพระแบบนี้ไม่มีตัวตัดท่านเหวี่ยงเก้เลยนั่นท่านหมดโอกาสโดยจริงๆนะครับพระพิมพ์นี้ท่านต้องเข้าใจว่าเป็นเนื้อระฆังนั้นจะมีโลหะที่ค่อนข้างแข็ง นะครับนะฮะมีโลหะค่อนข้างแข็งแล้วมีการนะฮะมาเลื่อยแล้วเก็บแต่งเพื่อความสวยงามของพระนะครับพระพิมพ์นี้อย่าคิดว่าท่านได้ดูแล้วท่านจะไม่มีโอกาส ใครจะไปรู้นะครับวันหนึ่งท่านมีโอกาสพบเจอในตามบ้านเก่าเสาโยตามญาติพี่น้องของลูกศิษย์ลูกหาสายหลวงพ่อพรหมนะท่านพบเจอแบบนี้ ท่านถ้าไม่เข้าใจ ท่านอาจจะหมดโอกาสวันนี้เรามาแนะนำให้เข้าใจเป็นพระที่ไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่อย่างใดพระพิมพ์นี้ซึ่งมีการถอดพิมพ์มาจากนะครับเตารีดเนื้อทองระฆังก็ดีเป็นพระชุดเนื้อทองระฆังต่างๆมีการถอดพิมพ์มาเดียวกันเฉกเช่นเดียวกับเหรียญฉลองอายุเก้าสิบปีนำมาทำเป็นเหรียญสรงน้ำนะครับนั่นคือรุ่นสุดท้ายของเหรียญนะครับอันนี้ก็เฉกเช่นเหรียญ รุ่นสุดท้ายของเนื้อทองระฆังเช่นกัน นะครับซึ่งมีการเก็บแต่งนะครับเซาะเก็บแบบแม่พิมพ์ต่างๆนะฮะแม่พิมพ์ของบล็อกนะฮะมีการตัดมีการแกะทำความสะอาดนะครับล้างแม่พิมพ์และแกะแม่พิมพ์เข้าไปให้มีความลึกพระพิมพ์นี้จะมีความลึกมากและคมด้านยันด้านหน้าบางคนสังเกตอ้าวแล้วพิมพ์นี้ทำไมถึงไม่มียันพิมพ์นี้นะครับได้ถูกล้างยันออกไปนะครับถูกล้างนะครับล้างยันออกไปนะฮะเพื่อให้เป็นพิมพ์ที่มีความแปลกคือเอายันด้านนี้ออกมาไว้ด้านนี้แทนนะครับจึงมีความแปลกนะครับเป็นพระพิมพ์พิมพ์พิเศษนะครับพระแบบนี้ซึ่งจำนวนบอกได้เลยว่ามีน้อยมากนะครับนะครับการเข้าใจก็ไม่ได้ยากนะครับสังเกตไว้นะครับความคมของโลหะต่างๆนะของความคมของแม่แบบแม่พิมพ์ต่างๆนะครับ ท่านจำไว้นะครับนะฮะจำไว้นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายที่ท่านจะได้จดได้จำ นะครับไม่ได้ยากสำหรับการดูพระพระแบบนี้พระหลักแสนไปปลายถึงล้านแบบนี้ดูง่ายเข้าใจง่ายเหมือนท่านดูพระ หลักร้อยหลักสิบกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับนะ ร้านผมวิโรจน์พรหมบัญชรนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับ ติดตามเพจร้านวิโรจน์พรหมบัญชร นะครับหรือรายการวิโรจน์ส่องพระนี้นะครับ ท่านจะได้ความรู้แบบเต็มอิ่มแบบไม่มีกั๊กนะเพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองกับวิดีโอของเพจร้านวิโรจน์พรหมบัญชรหรือรายการ วิโรจน์ส่องพระทางช่องทาง YouTube ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับนะครับสวัสดีครับผม